หนึ่งสวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า Bedwar นะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเฟสจุงนะฮะ
เฟสจุงนะคะสวัสดีฮะอยู่กับเต้เซนไฟเยอร์เองนะครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องกันเตียงนะจ๊ะ
ครับผม ไป เตียงเราอยู่บนนู้น นะ พี่ฟาร์มทองแดงก่อนแล้วกัน
ค่ะต่อเอาเหล็กเลย ไปเลยเพื่อนเพื่อนลุยเพื่อนลุย
แลกบล็อก ด่วนเลย ตอนนี้เราอยู่สีเขียวเนาะ เยี่ยม ต่อมาเอาแบบนี้ดีกว่าไหมดีไหมความคิดที่ดีไหม
ได้นะ
หรือไม่ควร
ต่อไงนะ
นี่พี่ต่อ
อ้อม
คงไม่มีใครต่อมานี่หรอกเนาะ
โอ้ยเฟสกันเตียงและฐานนี้มันเอ๊ะด่านนี้มันเคยทำให้เฟสเจ็บใจมา
บุกโคตรง่าย <laughs>
เออ เออเจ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 อ
เดี๋ยวนะ
โอเคเท่านี้น่าจะพอ
โอ้โห
เฮ้ย เออ
ดูมันต่อโอ้ยสุดยอดได้ skill นี้มาจากไหน
What the fuck ที่มันกระโดดลงอะเหรอ
<laughs> ต่อคนเร็ว ไอ้พวกเยอรมัน
เยอรมันฟักปิด
<laughs> โอเคพี่ได้เหล็กแล้ว8ก้อนกับฐานแป๊บ
ขอที่ขุดหน่อยฮะเดี๋ยวผมจะไปแล้วฮะ
<laughs>
<laughs> มันจะกันกันไหมฮะ
จัดไป
โอเคฮะ
ต้องการทองแดงไหม
เดี๋ยวเฟซเก็บเอา โหมีเยอะอะสิ
เดี๋ยวสีเพิ่งเก็บเลยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าตกใจนึกว่ามีคนตามมาอีผี
สีเขียวสีเราโอ้หลอน
ใช่เมื่อกี้หนูก็หลอนหนูก็รู้เลยมีคนตามมา
เนี่ยพี่ทำ ขอบแป๊บ จุบจุบจุบ
เอา
แล้วจะยิงกันทำไมวะ
ไม้ ไม้สติ๊ก ไม้สติ๊ก บวกกับ ที่ขุด
มันแย่งทองกันใหญ่เลยมั้ย เฮ้ยหวัดดีนายไม่มีก่อจะซ่านี่ ตายไปซะตายไปซะตายไป
สังเกตก่อน โอ้ทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้
ว้าวทอง
เอาทีมนี้ ทีมนี้โอ
<laughs> ไป้เกียนแล้วล่ะ
หนูเห็นแล้วมันไม่กันเกาะเว้ยแล้วมันกำลังไปตรงกลางเว้ย ว่ามันเป็นความคิดที่ดีอยู่นิดนึงอ่ะ
<laughs> จัดไป พี่รอทองเกิดไปครับ ทองก็เกิดยากกันจัง สีแดงก็ไม่คุม
ใช่ใช่ใช่แต่ เดี๋ยวค่อยแป๊บนึงบล็อกหมด ไปเลยเพื่อนลุย
เฮ้ยใครเจ็บวะอ้ออ้ออ้อ
นี่ โหดอะ
เหลืองมาแล้วเหลืองมาแล้ว ไอ้เหลืองตกไป ตกเจ็บไหมนั่นเจ็บไหมนั่นนาย ไม่เป็นไร ไปยังมอง20กล่องเดี๋ยวก็หายนะจ๊ะ เอาขึ้นไม่ได้วะ
เอาเหลืองไปหนึ่ง ฉันเหลืองมันเป็นอาถรรพ์ของคนออกปะวะพี่
เอามันออกอีกแล้ว เฮ้ยปวดหัวกับมันเลย
ตอนนั้นของเราก็ออก What the fuck
เฮ้ยแกมึงตามกูมาทำไม
อย่านะ
โอ้ยอยู่ดีๆวิ่งตามพี่เฉย
อันด้วย อันด้วยไม่ได้นะ เฮ้ยเขียวของเรานี่หว่า
เดี๋ยว
ตกใจพี่เต้พี่เต้เดินกลับฐาน
ร้อนร้อน
What the fuck
เยอรมันเยอรมันฟาสบิด ไม่โดนฟาสบิดว่ะ
มาคุมหนูก็ได้พี่หนูกำลังจะเป็นไทยแล้ว จะเป็นไทยแล้ว
โอ้โหอยู่ว้าว เฮ้ยอยู่นิ่งๆฟาสบิด เต็มหน้า ลงมาก็เจ็บอยู่นะ นี่ก็ขุดจังเลยเว้ยขุดจังเลยขุดจังเลยเนี่ย เอามีเกาะมีเกาะมีเกาะเราก็มีนะเราก็มี ตรงกลางนี้เคลียร์เลย
ผมนี่กำลังจะเคลียร์เลย
โอ้โอ ไปลงไปฟาร์มนะ
หนูตายหนูก็จะไม่เสียใจ หนูตายหนูก็จะไม่เสียใจ เอ้ยหลบไรหลบไรอะ
โอ้โอนี่หลบทำไมจ๊ะไม่ให้ฟาร์มทองนะ
เอา เออเออเพื่อนทำดีเพื่อนเพื่อนทำดีเพื่อนนี่เรียบร้อย โหดไปอีก
โอเค โคตรโหด พี่ไปทำดาบไอ้นั่นกันแล้วกันดาบเหล็ก
ฐานมีใครไปปะเนี่ย
ร้านเราไม่มีสะดวก
พี่เต้เดิน <laughs> ทางนี้พี่เต้เดิน ผมนี่แอบสยองเบาๆ โอเค
ทองแดงโคตรเยอะไม่มีใครใช้เลย
เดี๋ยวมีฐานไหนไม่ได้คุมอีกไหม
มันน่าจะคุมหมดแล้วนะยกเว้นสีแดง
จะจัดให้หมดเลย
โอเค ถ้ามีเหล็กเยอะๆนะ
ก็เอาอันนี้ไงแกะวางแกะหา support ค่ะ หาผู้ร่วมอุดมการณ์
เดี๋ยวพี่ฟาร์มเหล็กข้างๆก่อนนะเจนเนียนทุบเตียงมัน โคตรจะเปลืองนะกินยาล่องหนแต่ละทีเนี่ย เอาโดน <laughs> ยิงโดนได้ไหม ยิงแบบไม่ได้เล็งนี่โดนนะแบบเล็งทีไรนี่ไม่โดน
<laughs> ตั้งใจนี่แบบไม่โดนเนี่ย
<laughs> อะไรวะ
มันเป็นธรรมชาติพี่
เดี๋ยวถึงแล้วเหล็ก38ก้อนพอเกียนไหมนะพออยู่นะจ๊ะ
เอาเป็นว่า
ยิงอัดมัน
ใส่ชุดเกราะ
ยิงอัดมัน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนยิงนี่เล็งแล้วยิงไม่โดนโคตรกาก มันโดนละ สีไหนวะสีน้ำเงินโอเคสีน้ำเงินเต็มสไตล์
ไหนทีมไหนที่มันกันน้อยๆบ้าง
สีน้ำเงินน่าจะแทรกซึมง่ายสุดละ สีเหลืองพี่ยังไม่ไปดูนะ
น้ำเงิน
ก็น่าจะสีนั้นแหละ
โอเคน้ำเงินง่ายอยู่ ได้ได้ได้มีธนูหรือเปล่าล่ะนะ
ความเหล็กแป๊บ จะบุกสีน้ำเงินกันใช่ไหม
กำลังมาแล้วค่ะพี่ต่อทางอยู่
โอเคเดี๋ยวงั้นพี่ไปสีเหลืองแล้วกันนะ
โอ้ยเพื่อนเราทำงานเป็นทีมเวิร์กมากเลยค่ะสุดยอดซึ้งใจสุด
ไม่เหมือนตาที่แล้วใช่ไหม
ๆตาที่แล้วนี่ ขยันออกกันจริงๆเลย
<laughs> ออกกันรัว pickaxe หนึ่งอันกากาก็ได้ใช้ได้หมด
ขึ้นสูงจ้าผมมาทางทีมสูง
โอเค เอาแล้วเอาแล้วเตรียมบุกเตรียมบุก เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ผมบุกแล้วครับ ผมบุกแล้วครับ
พี่ก็ไปสีเหลืองเหมือนกันตอนนี้ เดี๋ยวนะสีเหลืองทำอะไรของนายเราจะเนียนไม่ให้เนียนเหรอ
เรียบร้อยครับ
ตกหนึ่ง
ว้าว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 
เยี่ยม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  ไหนขอจัดสีเหลืองหน่อยสิ
สุดยอดเพื่อนชื่ออะไรเนี่ย very good very good Dude is good let's go let's going on yeah
เรียนแป๊บหวังว่าจะได้นะ
โอเค
ว่าจะได้นะ
เราเหลือทีมสุดท้ายแล้วออก
เฮ้ย ขอให้ได้เถอะ
ดูกัน
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีสีเขียวมาทำไมมาทำไมเอ้ยสีเหลืองพูดผิด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องไปช่วยพี่เต้แล้วล่ะอย่างนี้อยู่ไม่ได้
มาทำไมครับมาทำไม เอ้ย เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยนี่นี่นี่ไงเรา
เอ้ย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 เอาเว้ยเอาเว้ย
สีเหลืองหวัดดี
โคตรโหดเลย
ใครจะซ่า
นี่อัดเลยยิงอัดยิงอัด
โคตรเนียน เอามันแอบตรงไหนวะคนหนึ่ง
นี่อยู่ใต้นี่
โอ้โอหวัดดีหวัดดีครับตายไปไส้หนู
เอ
เรียบร้อย
อ
<laughs> จบ ยังไม่ถึง10
จบ
นาทีอะไร โอเคนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับผม
ครับ บ๊ายบาย